มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผลงานรัฐบาล โดยเฉพาะผลงานที่ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้ทำไว้นะคะ โพหกเดือนค่ะ ผลงานนายกแพทองธารประชาชนชื่นชมว่ามาถูกทางแล้ว ชี้โหวตให้ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นำโด่งค่ะ เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ที่พอใจของประชาชนมากที่สุดตามมาด้วยเรื่องของเงินหมื่น เรื่องของลดค่าไฟ เรื่องของการลดพลังงานต่างๆ รวมถึงเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็สมรสเท่าเทียม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะ นายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยถึงการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ต่อการบริหารงานของรัฐบาลในรอบ หก เดือนโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ มีการส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ลงไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชน คุณผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อย ใครที่เป็นหนึ่งในผลโพลนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ว่ามีเจ้าหน้าที่ไปสอบถามความคิดเห็นไหม คือมีการเข้าไปถามในครัวเรือนเลยนะคะ ใครที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ทุกจังหวัดคือกระจายตัวออกไปนะคะ
อืม
ทั่วประเทศก็พบว่าความพึงพอใจในนโยบายในมาตรการโครงการของรัฐบาล ในระดับมากที่สุดถึงมากนะคะ ใน ห้า อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง ค่ะ นำโด่งมาอย่างที่บอกนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ อันนี้คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ค่ะ สอง โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมื่น ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดแปด สาม กฎหมายสมรสเท่าเทียม ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสาม สี่ ค่ะ การลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าพลังงานแก่ประชาชน อันนี้ร้อยละ สามสิบสองจุดหก และ ห้า นะคะ เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว อันนี้ร้อยละ สามสิบจุดสาม ค่ะ
เมื่อพิจารณาความพึงพอใจต่อผลงานรัฐบาลนะคะจำแนกเป็นรายภาคนะคะ โดยพบว่าประชาชนในกลุ่มภาคอีสานค่ะหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีสัดส่วนสูงที่ร้อยละ สี่สิบจุดหนึ่ง รองลงมาเป็นภาคเหนือนะคะอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดห้า ภาคกลางอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด และภาคใต้ค่ะร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่ง ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะอยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดโดยเมื่อพิจารณาเป็นรายกลุ่มนะคะพบว่าอายุของพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ในกลุ่มอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป มีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดในสัดส่วนที่สูงกว่ากลุ่มอายุอื่นถึงร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้า แต่ในส่วนของการบริการนะคะของทางภาครัฐยังพบว่าประชาชนมีความพึงพอใจต่อการให้บริการของทางภาครัฐในระดับมากถึงมากที่สุด ห้า อันดับแรกนะคะอยู่ที่ไฟฟ้านะคะคือร้อยละ หกสิบหก น้ำประปาค่ะอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด เรื่องถนนต่างๆนะคะอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง และการบริการสาธารณสุขอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสองจุดสอง และการจัดเก็บขยะมูลฝอยอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่ นั่นเองค่ะ
จะเห็นว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว
อื
คือเป็นถ้าสมมติเป็นเรื่องดีก็เป็นผลที่กระทบน้อยประชาชนเดือดร้อนน้อย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องที่มันกระทบความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในมุมลบก็จะมีออกมาเป็นตัวเลขลบ
อืม
แต่นี่คือพอใจพึงพอใจในเรื่องของผลงานการทำงานของรัฐบาล
ค่ะ
จากผลสำรวจนะคะพบเรื่องที่ประชาชนต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือเร่งด่วนมาดูกันค่ะ ห้า อันดับแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภค อันนี้ร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ด เลยนะคะ รองลงมาก็คือเรื่องของลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานค่ะ อันเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปก็มีแล้วนะ ช่วยเหลือแล้วแต่นี่ก็คืออยากให้ช่วยอีก
ใช่ค่ะ อืม
เรื่องของค่าไฟฟ้าค่ะน้ำประปา น้ำประปานะคะ น้ำมันเชื้อเพลิง อยากให้ทำต่อเนื่องนี่ไง ดีแล้วอยากให้ทำต่อนะคะ อันนี้ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ อยากให้แก้ไขร้อยละ สี่สิบสามจุดศูนย์ เรื่องของหนี้สินร้อยละ สามสิบห้าจุดห้า และก็เรื่องของการเพิ่มสวัสดิการ เช่นเงินผู้มีรายได้น้อย การรักษาพยาบาล เรื่องของการศึกษา อันนี้ร้อยละ สามสิบจุดสาม สำหรับช่องทางที่ประชาชนสนใจนะคะติดตามรับรู้ข้อมูลข่าวสารมากที่สุด
อืม
ยังเป็นทางโทรทัศน์นะคะ อันนี้ร้อยละ หกสิบแปดจุดสี่
อืม ค่ะ
รองลงมาก็คือสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ TikTok นะคะ Instagram นะคะ Twitter ร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหก รวมถึงญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จัก อันนี้ร้อยละ สิบหกจุดเก้า ค่ะ
ค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะในการประชุมครม.สัญจรที่ผ่านมานะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนในวันอังคารค่ะที่จังหวัดนครพนมนะคะสำนักงานสถิติได้มีการรายงานความคืบหน้าในการดำเนินงานตามนโยบายที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไปนะคะและสั่งการไว้ในหลายประเด็นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการคุณสู้เราช่วยเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบัญชีส่วนการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะในโครงการท่าวังผาโมเดลและทวัดบุรีโมเดลค่ะสู่มุ่งสู่จังหวัดสีขาวเพื่อค้นหาผู้เสพยาเสพติดนะคะดำเนินการ รีเอ็กซเรย์ไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านกว่ารายด้วยกันจากเป้าหมายคือ สี่ ล้านกว่านะคะโดยข้อมูลนี้นะคะจากวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดจนเรื่องของการจัดสวัสดิการสังคมค่ะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินโครงการบ้านเพื่อคนไทยมีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกว่า สองแสนห้าหมื่นสามสิบสาม รายและผ่านคุณสมบัติการกู้สินเชื่อนะคะจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คนซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้าพักอาศัยได้นะคะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ